สวัสดีค่ะ วันนี้ เราพบกันนะคะ กับคุณครูสวรรค์วรชัยนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้น อนุบาล 3/1 นะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ หน่วยการเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเรานะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพาร้องเพลงก่อนนะคะ ก่อนมาโรงเรียน ก่อนเข้าห้องเรียนเราก็จะ มีเพลงประกอบหน่วยการเรียนรู้ด้วยนะคะ1 2 3เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทานสนุกสุขใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน โรงเรียนของเรา เป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ ซึ่งมี นักเรียนที่น่ารักและคุณครูก็ใจดีนะคะ ห้องเรียนก็สะอาดเรียบร้อยน่าอยู่นะคะ นักเรียนที่เข้ามาแล้ว ก็รักคุณครูและคุณครูก็รักนักเรียนทุกคนนะคะ และวันนี้เราก็จะมา พูดเรื่อง เกี่ยวกับสถานที่ในโรงเรียนนะคะ คือโรงเรียนของเรา มีเสาธงแล้วก็มีอาคารมีห้องเรียนนะคะ มีอาคารมีห้องเรียนแล้วก็ เวลาเข้ามาในห้องเข้ามาในโรงเรียนเราก็จะ ที่หน้าประตูเราก็จะพบกับคุณครู เรียนหน้าประตู นักเรียนทุกคนก็ วางกระเป๋าหรือว่า พนมมือไหว้ทุกคนนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ว่าเรามาถึงแล้วเราก็สวัสดีคุณครูแล้วก็เดินเข้ามาในโรงเรียนนะคะ และวันนี้คุณครูก็ มี หนังสือบูรณาการนะคะ ให้นักเรียนทำ คือหน่วยที่1หน้าที่1นะคะ ระบายสีภาพโรงเรียนของเรา ให้สวยงาม เมื่อระบายสีเสร็จแล้วก็ ให้เขียนชื่อด้วยนะคะ ใครเขียนชื่อ ได้ก็เขียนนะคะ บางคนก็เขียนไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยเขียนก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เป็นช่วง โรคระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ เมื่อนักเรียนออกจากบ้านก็ให้สวม หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรค เป็นการป้องกันเชื้อโรคเพื่อจะไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายของเรานะคะ จะทำให้ร่างกายของเรา ปลอดภัยจากเชื้อโรค และวันนี้คุณครูก็ มี เรื่องที่จะมาฝากแล้วก็ทำให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เสร็จแล้วก็ค่อยมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ แล้วก็ไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำวันละนิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูก็จะมี หน่วยการเรียนรู้หน่วยใหม่มาฝากนักเรียนอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ